สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Toon Tenet กันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้ผมจะขอใช้คำว่าจะมารีวิว เชิญชวน รวมทั้งเจาะแนวคิด เกี่ยวกับการสร้างเรื่องราวของหนึ่งในการ์ตูนที่ผมชอบอ่านมากสมัยมัธยม และเมื่อไม่นานมานี้ การ์ตูนเรื่องนี้ก็เพิ่งได้รับการดัดแปลงเป็นซีรีส์อนิเมะ อย่าง Pluto Pluto คืออนิเมะเรื่องใหม่จากทาง Netflix ที่ออกอากาศมาให้เราได้รับชมกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ของเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม ที่เพิ่งผ่านมานี้เอง นี่เป็นอนิเมะที่ดัดแปลงมาจากมังงะสุดคลาสสิกชื่อเดียวกันครับ นั่นก็คือ Pluto หรือชื่อไทยตามล่านักฆ่าแอนดรอยด์ของอาจารย์นาโอกิอุราซาวะ และอาจารย์ทาคาชินากาซากิ คู่หูนักเขียนการ์ตูนผู้ที่หลงใหลในความซับซ้อนของจิตใจมนุษย์ และได้ถ่ายทอดความหลงใหลเหล่านี้ ออกมาเป็นผลงานที่โด่งดังมากมาย เช่น twenty Century Boy Monster Billy Bat และแน่นอนว่ากับผลงานเรื่องนี้ Pluto เองก็เช่นกัน แต่รู้ไหมครับว่าเรื่องนี้มันมีความพิเศษต่างจากผลงานเรื่องอื่นของเขายังไง คำตอบก็คือ มังงะเรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องราวที่ดัดแปลงมาจากการ์ตูนเรื่อง Astro Boy หรือเจ้าหนูปรมาณู ผลงานของอาจารย์เทสึกะโอซามุ ที่โด่งดังไปทั่วโลก และเป็นเหมือนกับหน้าตาของการ์ตูนญี่ปุ่น ในช่วงเวลาหลังจากที่ประเทศญี่ปุ่นเพิ่งพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่สองมา ฟังมาขนาดนี้เราคงไม่ต้องบอกกันนะครับว่ามันเป็นผลงานที่มาพร้อมกับความกดดันขนาดไหนกัน กับการที่นักเขียนการ์ตูนคนหนึ่งต้องมาเขียนเรื่องราวที่ต่อยอดมาจากผลงานที่โด่งดังที่สุดของเทสึกะโอซามุ บุรุษที่ได้รับการยกย่องจากทั่วโลก ในฐานะบิดาแห่งมังงะญี่ปุ่น และเป็นชายที่ตัวของอาจารย์นาโอกิอุราซาวะเองก็นับถือมาตั้งแต่เด็ก โดยพวกเขาตัดสินใจว่าจะสร้างมังงะที่ได้แรงบันดาลใจจากตอนหนึ่งตอนของการ์ตูนเรื่อง Astro Boy ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดอย่าง หุ่นยนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก หรือ The Greatest Robot on Earth โดยเขาตั้งใจจะทำออกมาในรูปแบบที่ให้คนอื่นเห็นว่านี่เป็นผลงานที่พวกเขาทำด้วยความเคารพแก่นักเขียนการ์ตูนชั้นครู ซึ่งก็คือการวาดลายเส้นต่างๆที่พวกเขาเตรียมไว้นำเสนอเป็นคอนเซปต์ พวกเขาพยายามวาดออกมาให้มีกลิ่นอายของอาจารย์เทสึกะโอซามุมาผสมกับภาพของตัวเองให้ได้มากที่สุด แต่เมื่อเขานำภาพคอนเซปต์นี้ไปปรึกษากับคุณเทสึกะมาโคโตะ ลูกชายของอาจารย์เทสึกะโอซามุ และเป็นโปรดิวเซอร์ที่ดูแลผลงาน และสิทธิ์ในการใช้ผลงานของคุณพ่อของเขาในปัจจุบัน ตัวของคุณมาโคโตะก็แสดงความไม่เห็นด้วยกับรูปแบบของคอนเซปต์ที่เขานำมานำเสนอ คุณมาโคโตะมองว่าอาจารย์อุราซาวะวาดผลงานนี้ออกมาในแบบที่ดูเกรงใจคุณพ่อของเขามากเกินไป เขาอยากให้อาจารย์อุราซาวะนำเสนอผลงานในแบบที่เป็นตัวของตัวเอง และปล่อยของของตัวเองออกมาให้เต็มที่ โดยที่ยังใช้แก่นของเรื่องจากผลงานเรื่องดังของคุณพ่อของเขา มาสร้างเรื่องราวในแบบที่เป็นตัวของอาจารย์นาโอกิอุราซาวะเอง ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเขายกอิสระในการสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างเต็มที่ให้กับอาจารย์อุราซาวะที่ในเวลานั้นเขากำลังโด่งดังในฐานะผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานมังงะแนว thriller ลึกลับที่โดดเด่นเรื่องการบรรยายถึงความซับซ้อนของจิตใจมนุษย์อย่าง twentieth Century Boy โดยหลังจากที่พวกเขาได้รับอิสระในการสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบของตัวเองอย่างเต็มที่ พวกเขาก็ได้ใช้เวลาจนสร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอกที่มีความยาว หกสิบห้า ตอน และกลายเป็นหนังสือมังงะ แปด เล่ม ที่สามารถถ่ายทอดความดราม่าของตัวละครได้อย่างไม่ธรรมดา ผ่านทางรูปแบบการนำเสนอเนื้อเรื่องแนวไซไฟ thriller ที่จะทำให้เราได้เห็นแง่มุมต่างๆที่มืดมนของมนุษย์ โดยฉากแอคชั่นไซไฟที่สะเทือนโลก บทสนทนาอันเงียบงันที่แฝงกลิ่นอายของความน่าสงสัย และช่วงเวลาที่มนุษย์ต้องสับสนจากการสูญเสียและความสิ้นหวัง เรียกได้ว่าผู้แต่งสลัดกลิ่นอายของเรื่องราวต้นฉบับมาให้เป็นผลงานในแบบฉบับของตัวเอง ที่มีทั้งบรรยากาศของความน่ากลัวแบบประหลาด และความซับซ้อนที่ละเอียดละอ่อนของจิตวิทยาได้อย่างแท้จริง มันเป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงพลังของความรัก ที่จะทำลายวัฏจักรแห่งความเกลียดชัง และความงามภายในของมนุษย์ที่สามารถเอาชนะความมืดมิดได้ และเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ ก็คือการเจาะเข้าไปยังแนวคิด ที่ผู้เขียนต้องการนำเสนอในผลงานชิ้นนี้ของเขา โดยผมจำแนกออกมาเป็น สี่มุมมอง สี่มิติที่น่าสนใจที่ผมได้เห็นจากเรื่องนี้ ก่อนเราจะไปกันต่อ เตือนอีกครั้งนะครับ ต้นคลิปผมน่าจะแปะเอาไว้ คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาบางส่วนจากการ์ตูนเรื่อง Pluto เพราะฉะนั้นคลิปนี้ spoil alert นะครับ เอาละครับ ผมถือว่าผมได้เตือนทุกท่านเรียบร้อยแล้ว เพราะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วิวัฒนาการของหุ่นยนต์สาเหตุที่เราต้องยกประเด็นนี้ขึ้นมาก่อน ก็เพื่อเป็นการปูทางให้ท่านผู้ชมเข้าใจ setting ของโลกใบนี้ โลกของ Pluto คือการตีความโลกอนาคตของการ์ตูนเรื่อง Astro Boy ในมุมมองที่เสริมมิติและมุมมองต่างๆมากขึ้น จนออกมาเป็นโลกที่มนุษย์และหุ่นยนต์อาศัยอยู่ร่วมกันในสังคม ได้ในระดับที่เรียกได้ว่าเกือบจะเท่าเทียมกันแล้วนะครับ สมองกลของเหล่าหุ่นยนต์ถูกพัฒนาจนถึงขั้นที่เรียกได้ว่าสามารถตัดสินใจหรือมีความรู้สึกต่างๆได้ แทบจะไม่ต่างจากมนุษย์เลยทีเดียว พวกเขาสามารถมีเพื่อน มีคนรัก สร้างครอบครัวได้ ทั้งกับหุ่นยนต์ด้วยกันเอง หรือกับมนุษย์ นอกจากนี้รูปลักษณ์ภายนอกของเหล่าหุ่นยนต์ก็ถูกพัฒนาให้เหมือนกับสิ่งมีชีวิตจนแทบจะแยกไม่ออก ถึงขั้นที่ว่ามนุษย์หลายคนในเรื่อง แยกความแตกต่างระหว่างร่างกายของหุ่นยนต์รุ่นใหม่กับมนุษย์ไม่ออกเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อหุ่นยนต์ปฏิบัติตนไม่ต่างจากประชากรมนุษย์ทั่วไป กล่าวคือหุ่นยนต์เด็กก็มีการไปโรงเรียน หุ่นยนต์ผู้ใหญ่ก็มีการทำงานหาเลี้ยงชีพ ก็ยิ่งทำให้ความใกล้เคียงระหว่างมนุษย์กับหุ่นยนต์มันมากขึ้นเรื่อยๆ โดยจากเนื้อเรื่องที่ได้รับการเปิดเผยออกมา สิ่งที่เราเห็นได้ชัดตั้งแต่ตอนแรกเลยก็คือ พวกเขามีอารมณ์ โดยตั้งแต่ตอนต้นเรื่องตัวเอกของเรื่องอย่างหุ่นยนต์ตำรวจสืบสวนพิเศษจากยูโรโปลที่มีชื่อว่าเกซิก ได้ไปเยี่ยมภรรยาของหุ่นยนต์ตำรวจที่พัง หรือที่เราจะขอใช้คำว่าเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ โดยสามีภรรยาคู่นี้เป็นหุ่นยนต์ทั้งคู่ ซึ่งสิ่งที่ถูกแสดงออกมาก็คือ แม้ว่าตัวของภรรยาของเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิต จะเป็นหุ่นยนต์รุ่นที่เก่ากว่าเกซิก แต่เธอก็แสดงออกมาถึงความโศกเศร้า จนได้เกิดประโยคที่ทำให้ผมจดจำได้ไม่มีวันลืม และเป็น first impression อันยอดเยี่ยมของผมต่อการ์ตูนเรื่อง Pluto นั่นก็คือตอนที่เกซิก เห็นหุ่นยนต์แม่บ้านเศร้าและนิ่งไป เขาจึงตัดสินใจบอกกับเธอว่า ลบความทรงจำ ลบข้อมูลส่วนหนึ่งทิ้งไปดีไหมครับ แล้วเธอก็ส่ายหัวและพูดกลับมาว่า ความทรงจำเกี่ยวกับเขา ได้โปรด อย่าลบทิ้งเลยค่ะ ซึ่งฉากนี้ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่า แม้เธอจะเป็นหุ่นรุ่นเก่า ที่ไม่มีแม้แต่หน้าตาที่จะแสดงออกมาถึงความโศกเศร้า แต่เมื่อเธอรับรู้ถึงการจากไปของสามี เธอก็ตกอยู่ในความเศร้า จนแทบจะรับมือกับความรู้สึกนี้ไม่ไหว และยังแสดงออกอย่างชัดเจนด้วยว่า แม้เรื่องราวของสามี จะจบลงด้วยความเศร้า แต่มันก็เป็นช่วงเวลาอันล้ำค่าที่เธอไม่อยากจะลืมเลือนมันไป และตัวตนของหุ่นยนต์ภรรยา ที่ถูกแสดงออกมาให้เราเห็นในเรื่องราวต่อๆมา ก็ดูเหมือนว่าหลังจากที่สูญเสียสามีไป ฟังก์ชันต่างๆในฐานะหุ่นยนต์แม่บ้านของเธอ ฟังก์ชันต่างๆของเธอในฐานะหุ่นยนต์แม่บ้าน ก็เริ่มมีความบกพร่อง นี่คือตัวอย่างนะครับที่แสดงให้เราเห็นถึงวิวัฒนาการของเทคโนโลยีหุ่นยนต์ที่ถูกพัฒนามาจนมีสมองกลที่มีความใกล้เคียงอย่างมากกับสมองของมนุษย์ ซึ่งยิ่งเป็นหุ่นรุ่นใหม่ๆ ระบบสมองกลของพวกเขา ก็จะยิ่งมีการพัฒนาในสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ดีมากยิ่งขึ้น ในเนื้อเรื่องเราจึงได้เห็นทั้งหุ่นยนต์ที่มีความสามารถในการตัดสินใจและแสดงออกสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง เช่น รับเลี้ยงเด็กกำพร้า ปกป้องธรรมชาติ หลงไหลในเสียงดนตรี และเกลียดชังสงคราม โดยหุ่นยนต์ที่ถูกพัฒนามาถึงจุดนี้ในเนื้อเรื่อง Pluto ก็จะมีหุ่นยนต์ทั้งหมดเจ็ดตน ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นหุ่นยนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ชื่อเดียวกันกับตอนที่โด่งดังของการ์ตูนเรื่อง Astro Boy นั่นเอง โดยหุ่นยนต์ทั้งเจ็ดตัวนั้นประกอบด้วย มองบลัง จากสวิตเซอร์แลนด์ นอตนัมเบอร์ทู จากสกอตแลนด์ บันโด จากตุรกี เฮอร์คิวลิส จากกรีซ เอฟซีลอน จากออสเตรเลีย เกรซิก หุ่นยนต์ตำรวจจากยูโรโป ตัวเอกของเรา และตัวสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือ อะตอม หุ่นยนต์เด็กจากประเทศญี่ปุ่น ตัวเอกของการ์ตูนเรื่อง Astro Boy นั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามครับ ไม่ว่าหุ่นยนต์จะถูกพัฒนาจนสามารถตัดสินใจตัวเองได้แค่ไหน พวกเขาก็จะถูกตั้งโปรแกรมเอาไว้ตั้งแต่ตอนผลิต ด้วยคำสั่งอย่างหนึ่ง เพื่อป้องกันเหตุการณ์ร้ายแรงที่อาจจะเกิดขึ้น นั่นก็คือโปรแกรมคำสั่งห้ามฆ่ามนุษย์โดยเด็ดขาด เพราะสิ่งนี้หากมันเกิดขึ้นแล้วก็ มันจะกลายเป็นการสั่นสะเทือนรากฐานของสังคม ที่มนุษย์และหุ่นยนต์สามารถอาศัยอยู่ร่วมกันได้ในทันที นี่เป็นหนึ่งในประเด็นหลักที่ถูกนำเสนอมาตลอดทั้งเรื่องนะครับ ในเรื่อง Pluto มีการนำเสนอวงจรแห่งความเกลียดชัง อันเป็นผลที่เกิดจากการก่อสงคราม และเป็นชนวนเหตุที่ทำให้มีความพยายามในการสังหารหุ่นยนต์ที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในโลกทั้งหมดเจ็ดตน และเหล่ากลุ่มมนุษย์ที่เป็นทีมของคณะสำรวจที่ชื่อว่าคณะสำรวจโบรา โดยในช่วงเริ่มเรื่องมีการกล่าวถึงการเกิดคดีฆาตกรรมต่อเนื่องลึกลับกับหุ่นยนต์และมนุษย์ผู้มีความสำคัญกับโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์ โดยในสถานที่เกิดเหตุจะมีการนำสัญลักษณ์ที่เป็นเขาสัตว์ มาวางเอาไว้บนศีรษะของเหยื่อทุกครั้ง โดยเกรซิกหุ่นยนต์ตำรวจสัญชาติเยอรมันประสิทธิภาพสูงจากยูโรโพลที่เป็นหนึ่งในหุ่นยนต์ที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดของโลกเช่นกันเนี่ย ก็ได้รับหน้าที่ ไปเป็นตำรวจเจ้าของคดี โดยในการสืบสวนเขาได้พบเงื่อนงำที่น่าตกใจ เพราะจากสภาพร่างกายของเหยื่อและสภาพที่เกิดเหตุ เขาไม่พบอะไรที่มันจะเป็นร่องรอยของมนุษย์อยู่ในที่เกิดเหตุเลย จึงอาจเป็นไปได้ว่าผู้ก่อคดีนี้อาจจะเป็นหุ่นยนต์ ซึ่งอย่างที่เราบอกไปว่า นี่ถือเป็นเรื่องที่ร้ายแรงและไม่น่าจะเป็นไปได้ โดยในเมื่อเราได้เล่าถึงสงครามก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ เราคงต้องมาย้อนความถึงสงครามนี้ และสาเหตุที่ทำให้มีความพยายามในการสังหารหุ่นยนต์ที่มีประสิทธิภาพที่สุด ในโลก และคณะสำรวจโบราณกันซะหน่อย โดยเรื่องที่เราจะมาเล่าเนี่ยจะเป็นข้อมูลจากตัวละคร ด็อกเตอร์โอจโนมิสึ ที่ในเรื่อง Pluto เนี่ยเขายังเป็นหนึ่งในทีมคณะสำรวจโบราณอีกด้วย ว่าแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ มูลเหตุของความขัดแย้ง มันเริ่มจากประเทศที่มีชื่อว่าราชอาณาจักรเปอร์เซีย ที่อยู่ในพื้นที่เอเชียกลาง โดยผู้ปกครองของอาณาจักรมีชื่อว่ากษัตริย์ดาริอุสที่สิบสี่ ชายคนนี้ได้อ้างตนว่าเป็นทายาทสายตรงของราชวงศ์เปอร์เซีย และได้เข้ามากุมอำนาจทางการเมือง เศรษฐกิจ และการทหารของประเทศนี้เอาไว้ทั้งหมด ตัวเขา ได้ปกครองประเทศเอาไว้ภายใต้ระบอบเผด็จการ และยังปฏิบัติกับเหล่าหุ่นยนต์ โดยที่ไม่สนข้อกำหนดจากสนธิสัญญาสิทธิหุ่นยนต์ที่ออกโดยสหประชาชาติ หุ่นยนต์จำนวนมาก ถูกเกณฑ์มาเข้าสู่กองทัพ แสนยานุภาพของกองทัพหุ่นยนต์ของประเทศเปอร์เซีย จึงเป็นที่น่าหวั่นเกรงมาก นั่นทำให้ผู้นำของประเทศสมมุติสหพันธรัฐเทรส นามว่าประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ ผู้ที่ในเวลานั้นประกาศตัวเป็นตัวแทนของผู้นำโลก หวั่นเกรงต่อกองทัพหุ่นยนต์จากราชอาณาจักรเปอร์เซีย และได้เรียกร้องให้มีการสร้าง สนธิสัญญาห้ามผลิตหุ่นยนต์ที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงกับทางสหประชาชาติ โดยแม้จะมีการเซ็นสนธิสัญญานี้แล้วก็ตาม แต่ประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ ก็ปักใจเชื่อไปแล้วว่า มันต้องมีหุ่นยนต์ที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง ซ่อนอยู่ในราชอาณาจักรเปอร์เซียเป็นจำนวนมากแน่ๆ เนื่องจากมีข่าวลือมาว่า ราชอาณาจักรเปอร์เซีย มีนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะคนหนึ่งที่มีฉายาว่า ด็อกเตอร์โกซี่ ผู้อยู่เบื้องหลังกองทัพหุ่นยนต์ ที่มากแสนยานุภาพของราชอาณาจักรเปอร์เซีย พวกเขา จึงคิดว่ามีความเป็นไปได้ ที่จะมีการสร้างหุ่นยนต์ที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงขึ้นมา พักทำความเข้าใจกันสักพักนะครับ เราย้ำกันบ่อยๆกับคำว่าหุ่นยนต์ที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง ในช่วงเวลานั้นก็จะหมายถึงหุ่นยนต์ตัวใดก็ตาม ที่มีประสิทธิภาพในการรบเทียบเท่ากับ หุ่นยนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกทั้งเจ็ดตนที่เรากล่าวไปก่อนหน้านี้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ที่มีการสร้างสนธิสัญญานี้ขึ้นมา หากประเทศไหนก็ตาม วางแผนสร้างหุ่นยนต์ ที่มีความแข็งแกร่งกว่า หรือเทียบเท่ากับหุ่นยนต์ทั้งเจ็ด ก็จะถือว่าเป็นการทำผิดอย่างร้ายแรงในทันที นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โลกจึงมีหุ่นยนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพียงแค่เจ็ดตัวเท่านั้น โดยหลังจากที่ประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ ผู้ที่ปักใจเชื่อไปแล้วว่ามันต้องมีหุ่นยนต์ที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง ซ่อนอยู่ในราชอาณาจักรเปอร์เซียแน่ๆ ทางสหประชาชาติจึงต้องดำเนินการส่งคณะเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ โดยตั้งชื่อว่าคณะสำรวจโบลา โดยชื่อของโบลาก็คือชื่อแทนของหุ่นยนต์ ที่พวกเขาคาดว่าจะพบ แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ไม่พบอะไรเลย นอกจากกองซากของหุ่นยนต์จำนวนมาก ที่คาดว่าเป็นหุ่นยนต์ที่สร้างมาผิดพลาด แต่แม้จะไม่พบหลักฐานอะไรที่ชัดเจน ความขัดแย้งก็ยังคงมากขึ้นเรื่อยๆ จนผลักดันไปสู่การทำสงคราม ระหว่างราชอาณาจักรเปอร์เซียและประเทศในเครือสหประชาชาติ ซึ่งในสงครามครั้งนี้ ทางฝั่งสหประชาชาติ ก็ได้นำเหล่าหุ่นยนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเข้ามามีส่วนร่วมด้วย โดยแม้ว่าพวกเขาจะถูกตั้งโปรแกรมเอาไว้ว่าห้ามสังหารมนุษย์โดยเด็ดขาด แต่ด้วยความสามารถที่พวกเขามี พวกเขา ได้ทำลายกองทัพหุ่นยนต์ของเปอร์เซียจนย่อยยับ และทำให้ราชอาณาจักรแห่งนี้พ่ายแพ้ในที่สุด ซึ่งมัน ก็นำพามาซึ่งความโกรธแค้นและความเกลียดชัง ที่เป็นเหตุผลให้ฆาตกรตัดสินใจ ที่จะสังหารสิ่งที่เปรียบเสมือนตัวแทนจากฝั่งสหประชาชาติ นั่นก็คือหุ่นยนต์ทั้งเจ็ด และคณะสำรวจโบลา ความเกลียดชังที่ถูกบอกเล่าในเรื่องนี้ ไม่ได้มีต้นกำเนิดเพียงแค่จากสงครามเท่านั้นนะครับ แต่ในสังคมที่มนุษย์และหุ่นยนต์อาศัยอยู่ร่วมกันแห่งนี้ มันก็ยังมีปัญหาเรื่องความแตกต่างสะท้อนกันอยู่ ว่ากันตามตรง ด้วยความที่หุ่นยนต์เริ่มถูกพัฒนาอารมณ์และความรู้สึกจนเหมือนมนุษย์มากขึ้น ในมุมมองของกลุ่มมนุษย์ พวกเขาบางส่วนก็เริ่มจะรู้สึกเหมือนถูกคุกคาม เพราะมันก็เหมือนกับว่าเวลานี้ได้มีเอเลี่ยน แต่เป็นเอเลี่ยนจักรกลที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเอง ปะปนอยู่ในสังคมของพวกเขา นอกจากนี้ยังมีประเด็นในแง่ของสังคมและเศรษฐกิจ เพราะเมื่อหุ่นยนต์ถูกสร้างมาแทน เพราะเมื่อหุ่นยนต์ถูกสร้างมากขึ้น พวกเขาก็จะเข้ามามีบทบาทในอุตสาหกรรมต่างๆแทนมนุษย์ ซึ่งนั่นทำให้เคยเกิดช่วงเวลาที่มีประชากรจำนวนมากของมนุษย์ตกงาน โดยหากเรานำไปเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับโลกของเราในเวลานี้ การเข้ามาของเครื่องมืออุตสาหกรรมอัตโนมัติ หรือแม้แต่ เอ ไอ มันก็ยังคงทำให้เกิดความเสี่ยงในหลากหลายอาชีพ ที่อาจทำให้ความต้องการแรงงานมนุษย์ในอนาคตเนี่ยมันลดลง ซึ่งมนุษย์เราก็คงไม่มีใครไปโทษหรือว่าไปคอมเมนต์เครื่องจักรที่มันโต้ตอบเราไม่ได้ แต่หากเรามองผ่านโลกของ Pluto เครื่องจักรมันถูกพัฒนาใส่สมองเทียมไป จนกลายเป็นหุ่นยนต์ที่มีรูปลักษณ์ใกล้เคียงกับคน จึงไม่แปลกเลย ถ้าหากในมุมมองของมนุษย์ในโลกนี้ พวกเขาจะรู้สึกเหมือนกับว่าโดนแย่งงานที่เอาไว้ใช้สำหรับเลี้ยงดูครอบครัว ไปโดยสิ่งมีชีวิตอื่น ที่แต่เดิมถูกสร้างขึ้นมาด้วยเหตุผลว่าสร้างขึ้นเพื่อช่วยเหลือมนุษย์ แต่ในเวลานี้ตัวตนของพวกหุ่นยนต์ดันสร้างความลำบากแก่พวกเขาแทน ความทรงจำของหุ่นยนต์ ประเด็นนี้คงจะไม่ยาวมากนะครับ แต่นี่เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความยากลำบากของเหล่าจักรกล ที่มีสมองไม่ต่างจากมนุษย์ในเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี เราย้อนไปถึงประเด็นที่เราเคยบอกก่อนหน้านี้ว่า หุ่นยนต์บนโลกนี้มีสมองเทียมที่พัฒนามาไม่ต่างจากมนุษย์ พวกเขาเรียนรู้ได้ถึงความรักความหลงใหลและอารมณ์ต่างๆ สุข เศร้า เหงา เจ็บปวด แต่จุดที่แตกต่างจากมนุษย์ก็คือ สำหรับพวกเขาประสบการณ์ต่างๆที่เข้ามาเป็นสาเหตุของความรู้สึกเหล่านี้ หุ่นยนต์ไม่สามารถจะลืมมันได้ด้วยตัวเอง เพราะงั้นความทรงจำต่างๆ มันจะยังคงสามารถย้อนกลับมาได้อีกครั้งอย่างชัดเจน และไม่มีทางผิดพลาด หรือเปลี่ยนแปลงไปแบบความทรงจำของมนุษย์ ทางเดียวที่พวกเขาจะลืมได้ มีแต่ต้องไปลบความทรงจำในส่วนที่ไม่ต้องการออกจากชิปความทรงจำไปซะ ความลำบากนี้ก็ส่งผลถึงหุ่นยนต์ทั้งเจ็ดด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เหล่าหุ่นยนต์ทั้งเจ็ดที่เข้าร่วมสงครามเอเชียกลาง พวกเขายังคงจดจำและไม่อาจลืมไปได้ว่า ตัวเองได้ทำลายหุ่นยนต์ด้วยกัน ไปกี่หมื่นกี่พันตัว และมันก็สร้างความรู้สึกผิดและบาปในจิตใจจนเปลี่ยนแปลงพวกเขาไป นั่นเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้หุ่นยนต์ทั้งเจ็ด หลังจากผ่านสงครามเอเชียกลางมา ต่างก็แสวงหาความสงบสุข โดยทั้งความรู้สึกผิดบาปต่อสิ่งที่กระทำกับหุ่นยนต์ด้วยกันของหุ่นยนต์ทั้งเจ็ด หรือจะเป็นความทรงจำที่เคยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขของหุ่นยนต์แม่บ้านในกรณีที่เรากล่าวไว้ก่อนหน้านี้ มันก็เป็นความรู้สึกที่รุนแรงมากพอที่จะเหนี่ยวรั้งให้พวกเขาตัดสินใจที่จะเก็บความทรงจำเอาไว้ และอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ความทรงจำของหุ่นยนต์ต่างกับมนุษย์ก็คือพวกเขาสามารถแลกเปลี่ยนความทรงจำกันได้ เพราะทุกเรื่องราวที่ได้พบ รวมทั้งอารมณ์และความรู้สึกต่างๆ ที่รู้สึกในเวลานั้นของเหล่าหุ่นยนต์ จะถูกบันทึกเอาไว้ในชิปความทรงจำ ซึ่งความสามารถนี้ทำให้หุ่นยนต์ในประเภทที่ใกล้เคียงกัน สามารถอ่านความทรงจำซึ่งกันและกันได้ ซึ่งความสามารถนี้จะส่งผลอย่างมากในการไขเรื่องราวที่ถูกเก็บเอาไว้เป็นปริศนาของเรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งปริศนาที่ถูกซ่อนอยู่ในอดีตของเกรซิก และเรื่องราวที่เขาสืบสวนมาตลอด เกี่ยวกับคดีฆาตกรรมหุ่นยนต์ทรงประสิทธิภาพสูงและคณะสำรวจโบรา หัวข้อสุดท้ายที่ผมจะกล่าวถึงจะเป็นบทสรุปของคลิปนี้ เป็นหัวข้อที่ค่อนข้างตลกร้ายเลยทีเดียวครับ เพราะในหัวข้อความรู้สึกของมนุษย์นี้ ตัวละครในเรื่องที่สะท้อนออกมาได้ดีที่สุด ดันเป็นหุ่นยนต์ ในเรื่องนี้มีประเด็นน่าสนใจแฝงเอาไว้มากมาย โดยหนึ่งในประเด็นที่น่าสนใจที่สุดก็คือ การที่ในสายตาของมนุษย์ ไม่ว่าเหล่าหุ่นยนต์จะแสดงออกมาให้เห็นถึงอารมณ์ขนาดไหน แต่สำหรับในมุมมองของเหล่ามนุษย์ อารมณ์เหล่านั้นก็จะถูกมองออกมาว่าเป็นเพียงแค่ของปลอม เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากโปรแกรมในสมองกลที่ป้อนคำสั่งออกมาให้หุ่นยนต์เรียนรู้และเลียนแบบพฤติกรรมของมนุษย์ เพราะงั้นในสายตาของมนุษย์ส่วนมากใน Pluto พวกเขาเลยมีอคติ และไม่เชื่อว่าความรู้สึกเหล่านั้นมันเป็นของจริง ซึ่งหากมองในมุมมองของเหตุผล และที่มาของอารมณ์เหล่านั้นอย่างสมองกล ก็อาจจะมองได้ว่านี่เป็นข้อเท็จจริงที่ถูกต้องก็ได้ แต่ในเรื่องราวที่อาจารย์นาโอกิอุราซาวะเขียนออกมา จะค่อยๆทำให้เราตั้งคำถามมากขึ้นเรื่อยๆ หากหุ่นยนต์เรียนรู้ความรู้สึกของมนุษย์ได้อย่างถ่องแท้ แล้วความรู้สึกที่พวกเขาแสดงออกมาหลังจากนั้น มันจะเป็นของจริงไหม หากหุ่นยนต์ได้รับประสบการณ์สูญเสียที่ไม่ต่างจากมนุษย์เลย ความรู้สึกที่พวกเขาแสดงออกมา มันจะเป็นของจริงไหม หากหุ่นยนต์สามารถร้องไห้เสียใจได้แบบมนุษย์ ความรู้สึกที่พวกเขาแสดงออกมาจะเป็นของจริงไหม และหากหุ่นยนต์ที่ผ่านทุกอย่างที่ผมได้บอกไป และยังคงใช้ชีวิตอย่างเศร้าสร้อย หลังจากที่สูญเสียสิ่งสำคัญไป ทุกความรู้สึกที่มีต้นกำเนิดมาจากโปรแกรมในสมองกลนั้น จะถือว่าเป็นของจริงไหม และอารมณ์และสิ่งที่พวกเขาแสดงออกมา มันต่างจากมนุษย์หรือเปล่า นี่คือคำถามที่ผมหาคำตอบตลอดเวลาที่ได้อ่านเรื่องนี้ และกว่าที่ได้รับคำตอบ ก็เป็นตอนที่ผมอ่านเรื่องราวจนถึงบทสรุป และผมก็หวังว่าหากท่านผู้ฟังคนไหนสนใจจะหาคำตอบของคำถามนี้ หรือสนใจเรื่องราวนี้ ผมอยากให้ทุกคนลองไปหาดูกัน ไม่ว่าจะเป็นแบบหนังสือการ์ตูน หรืออนิเมะที่เพิ่งออกของทาง Netflix ก็ได้ ผมรับรองว่านี่จะเป็นเรื่องหนึ่งที่คุ้มค่ากับการใช้เวลาดื่มด่ำมันอย่างแน่นอน เอาละครับ คิดเห็นกันอย่างไรกับคอนเทนต์นี้ ก็มาคอมเมนต์แชร์ความเห็นกันได้ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ แชร์ Subscribe ให้กับช่อง Whyoyooh และฝากช่องนี้เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับ หากใครอยากติดตามข่าวสารหรืออ่านบทความเกี่ยวกับอนิเมะก็ไปได้ที่ Facebook Fanpage เสพติดการ์ตูน by Whyoyooh ได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ